จุดนี้หนักมาก พายุวิภาเริ่มแผลงฤทธิ์หนักพรุ่งนี้เตือน 56 จังหวัดรับมือ มีจุดเสี่ยงเกิดน้ำท่วมพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วิริพรลุงพยาชัยทาง Facebook ประจำวันจันทร์ที่ 21 กรกฎาคมในช่วงเย็น คืนนี้แอดมินจะพามาดู และติดตามเส้นทางการเคลื่อนตัวของพายุโซนร้อนวิภา ซึ่งเป็นโซนร้อนกำลังแรงในขณะนี้ เตรียมตัวที่จะเคลื่อนขึ้นฝั่งบริเวณพื้นที่เวียดนามทางตอนบน จะเป็นเช่นไรกันบ้าง เราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ในขณะนี้ได้เคลื่อนตัวมาที่บริเวณพื้นที่จากทะเลจีนใต้ทางตอนบน เคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณพื้นที่เกาะไหหลำ และในขณะนี้เคลื่อนตัวลงสู่บริเวณพื้นที่อ่าวตังเกียเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เคลื่อนตัวมีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลาง 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกด้วยความเร็ว 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จะเคลื่อนผ่านบริเวณพื้นที่มณฑลกวางตุ้งประเทศจีน จะเคลื่อนเข้าสู่บริเวณพื้นที่เวียดนามทางตอนบน ในคืนนี้ 21 กรกฎาคม จนถึง 22 กรกฎาคม และหลังจากนั้นจะค่อยๆอ่อนกำลังลง เป็นพายุดีเปรสชันและหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงตามลำดับ หลังจากนั้นจะเคลื่อนตัวตามแนวร่องมรสุมที่พาดผ่านบริเวณพื้นที่ประเทศลาวทางตอนบน และภาคเหนือทางตอนบน ซึ่งจะเคลื่อนตัวตามแนวร่องมรสุมมาเรื่อยๆนะครับ หลังเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือทางตอนบน จะเคลื่อนตัวไปที่บริเวณพื้นที่เมียนมาทางตอนบนต่อไปนะครับ เดนบินจะพาไปเช็คพิกัด ไปปักหมุดบริเวณพื้นที่จุดที่จะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก เสี่ยงที่จะเกิดในด้านของน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากเกิดขึ้นนะครับในบางจุดบางพื้นที่ โดยจากโมเดล ECMWF คาดการณ์จุดที่จะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก โดยจะเริ่มตั้งแต่ในวันพรุ่งนี้ 22 กรกฎาคม 2568 จะเริ่มจากเวลาประมาณ 11 นาฬิกา พรเจริญ 6 มิลลิเมตร หลังจากนั้น 14 นาฬิกา จะเน้นบริเวณพื้นที่พรเจริญ 8.1 มิลลิเมตร 16 นาฬิกา กลุ่มฝนจะแรงขึ้น พรเจริญ 11.8 มิลลิเมตร สร้างขอม 9 มิลลิเมตร เวียงจันทร์ 9.8 19 นาฬิกา พรเจริญ 11.1 มิลลิเมตร สร้างคอม 10.2 เวียงจันทร์ 10.6 21 นาฬิกา เวียงจันทร์ 11.1 สร้างคอม 10.5 พรเจริญ 9.9 เที่ยงคืน 23 กรกฎาคม มาที่บริเวณพื้นที่นาว่า 11.7 พรเจริญ 17.6 สร้างคอม 10.3 อุดรธานี 11.4 น้ำโสม 10 เชียงคาน 9.8 บ้านโอย 8 แพร่ 6.4 2 9.1 งาว 9.6 ลำปาง 6.3 พะเยา 5.5 ปัว 11.4 เชียงคำ 4.8 3 นาฬิกามาเร็วเปลี่ยน เน้นบริเวณพื้นที่ นาว่า 11.4 ท่าแขก 9.1 บ้านธาตุ 9.9 พรเจริญ 16.3 สร้างคอม 13.3 อุดรธานี 13 เวียงจันทร์ 16.9 น้ำโสม 15.1 เชียงคาน 15.1 งาว 10.9 ปัว 9.8 ชัยบุรี 8 หลวงพระบาง 10.2 7:23 กรกฎาคม ฝนตกหนักถึงหนักมาก นาว่า 9 พรเจริญ 20.5 บ้านธาตุ 8.2 อุดรธานี 13.5 สร้างคอม 25.7 เวียงจันทร์ 25.2 น้ำโสม 18.2 นากลาง 10.5 เลย 11.8 ภูเรือ 9.1 เชียงคาน 15.5 บ้านสวน 10.2 บ้านโอย 12.2 แพร่ 11.4 2 14.6 งาว 8.5 เทศบาลเมืองน่าน 8.3 ปัว 9.6 ลำปาง 8 วังชิ้น 7.6 11:23 กรกฎาคม เน้นบริเวณพื้นที่สร้างคอม 18.6 เวียงจันทร์ 22.5 อุดรธานี 10 นากลาง 9.8 น้ำโสม 19.3 เชียงคาน 25 เลย 14 ภูเรือ 9.8 บ้านสวน 14.6 บ้านโอย 15.7 แพร่ 11.5 อุตรดิตถ์ 9.7 วังชิ้น 10.4 ลำปาง 11.1 2 15 เทศบาลเมืองน่าน 18.2 ปัว 18.2 เชียงคำ 14.1 พะเยา 10 งาว 10.8 2 15.1 ลำปาง 10.6 เชียงใหม่ 7.5 พะเยา 9 พาน 6.7 เชียงคำ 13.3 15:23 กรกฎาคม ในบริเวณพื้นที่น้ำโสม 11.6 เวียงจันทร์ 12.7 เชียงคาน 19.7 บ้านสวน 11.7 บ้านโอย 14.2 แพร่ 17.8 2 18.5 เทศบาลเมืองน่าน 24 งาว 12.7 ลำปาง 11.1 พะเยา 14.3 เชียงคำ 13.3 เทศบาลเมืองน่าน 25.2 ปัว 40.2 พะเยา 14.3 พาน 8 เชียงคำ 13.1 เชียงใหม่ 6.5 เชียงดาว 5.1 ลำปาง 10.9 18:23 กรกฎาคมเริ่มเข้าทั้งลูกแล้วนะครับ บริเวณพื้นที่ชัยบุรี 10.8 บ้านโอย 12 แพร่ 11.5 2 20.5 เทศบาลเมืองน่าน 23.8 ปัว 41.1 เชียงคำ 15.5 งาว 16.8 ลำปาง 11.1 แพร่ 11.6 2 19 พะเยา 12.8 เชียงคำ 15.4 พาน 12.3 เชียงราย 13.1 ท่าขี้เหล็ก 14 บ้านแม่อายหลวง 9.2 ชัยปราการ 7.1 เชียงดาว 5.8 เชียงใหม่ 8.1 และลำปาง 10.5 21 นาฬิกาเข้ามาที่บริเวณพื้นที่ บ้านโอย 16.6 แพร่ 10.4 2 13.3 เทศบาลเมืองน่าน 20.2 ปัว 17 เชียงคำ 40 พะเยา 18.2 งาว 23.4 2 12.6 แพร่ 10.6 ลำปาง 11.4 พะเยา 16.6 พาน 28.8 เชียงราย 19.2 ชัยปราการ 16.5 บ้านแม่อายหลวง 13.4 เชียงดาว 18 เชียงใหม่ 13.7 ลำปาง 11.5 บ้านฮงมะคา 9.7 แม่แจ่ม 10.4 ปาย 12.2 เที่ยงคืน 24 กรกฎาคม เน้นปัว 21.3 ชัยบุรี 15 เทศบาลเมืองน่าน 18.3 งาว 20.2 พะเยา 40.2 เชียงคำ 18.6 พาน 64.6 เชียงราย 7.4 ชัยปราการ 46.5 บ้านแม่อายหลวง 15.8 เชียงดาว 40 เชียงใหม่ 18.6 ลำปาง 9.5 แม่แจ่ม 12.3 บ้านฮงมะค่า 9.6 ขุนยวม 13.3 ปาย 16 แม่ฮ่องสอน 12.8 แม่เสรียง 9.5 4 นาฬิกา 24 กรกฎาคม เชียงคำ 20.9 ปัว 15.6 พะเยา 28.6 งาว 10 ชัยปราการ 29.1 เชียงดาว 44.9 เชียงใหม่ 24 ปาย 61.7 แม่ฮ่องสอน 16 ขุนยวม 14.4 แม่แจ่ม 13.7 แม่เสรียง 10.3 หลังจากนั้น 7 นาฬิกา ฝนเน้นเชียงราย 10.7 เชียงคำ 9.6 พาน 16.6 พะเยา 14.3 เชียงดาว 23.1 ชัยปราการ 32.3 เชียงใหม่ 14.6 ปาย 27.4 แม่แจ่ม 11.7 ขุนยวม 15.6 แม่ฮ่องสอน 34.5 ปาย 28.2 หลังจากนั้นพายุจากการอ่อนกำลังลง จะค่อยๆเคลื่อนตัวออกไปที่เมียนมานะครับ 9 นาฬิกา 24 กรกฎาคม เชียงใหม่ 10.1 เชียงดาว 11.8 ชัยปราการ 9.7 บ้านแม่ไอหลวง 8.6 เชียงราย 7.6 พาน 7.8 แม่ฮ่องสอน 14.4 ขุนยวม 7.9 10 นาฬิกา กลุ่มฝนเชียงดาว 9.9 ชัยปราการ 7.4 ปาย 7.8 หลังจากนั้นก็ยังคงมีตกนะครับ แต่ฝนลดลง เป็นฝนจากในด้านของพายุที่เคลื่อนตัวเข้าสู่แนวร่องมรสุมเข้าภาคเหนือนะครับ ส่วนฝนจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็จะได้เป็นบางจุดบางพื้นที่ ติดตามอัปเดตพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิดนะครับ ต่อไปนี้จะพาไปเช็คพิกัดไปปักหมุดพื้นที่ฝน 21 กรกฎาคม 18 นาฬิกา ฝนเน้นพิษณุโลก 6.7 นครไทย 6.9 พิจิตร 5.8 วิเชียรบุรี 4.4 สระโบสถ์ 3.7 อุ้มผาง 3.5 ทองผาภูมิ 6.7 สวนผึ้ง 2.4 และหัวหิน 21 นาฬิกาโมเดลเปลี่ยน ฝนเน้นบริเวณพื้นที่อุ้มผาง 2.2 ทองผาภูมิ 5.3 สวนผึ้ง 1.3 ท่าแขก 5.3 เที่ยงคืน 22 กรกฎาคม ฝนเน้นบริเวณพื้นที่อุ้มผาง 5.3 ทองผาภูมิ 4.5 สวนผึ้ง 1.1 พระนครศรีอยุธยา 2.7 บ้านธาตุ 1.5 ท่าแขก 6.2 มุกดาหาร 1.1 6 นาฬิกา 22 กรกฎาคม ฝนเน้นบริเวณพื้นที่อุ้มผาง 6.2 ทองผาภูมิ 5.3 สวนผึ้ง 2 พระนครศรีอยุธยา 3 ตราด 2 บ้านท่า 3.7 ท่าแขก 3.4 อุดรธานี 3.1 เวียงจันทร์ 4 มุกดาหาร 2.3 โพชัย 1.5 ขอนแก่น 1.6 10 นาฬิกา 22 กรกฎาคม ฝนเน้นแม่สอด 2.4 อุ้มผาง 8 ทองผาภูมิ 7.8 สวนผึ้ง 2.3 พระนครศรีอยุธยา 2.3 จันทบุรี 5.5 ตราด 5.8 ท่าแขก 2.6 มุกดาหาร 2.2 โพชัย 2 ขอนแก่น 1.6 บ้านท่า 2.6 อุดรธานี 3 เวียงจันทร์ 4.2 ชัยบุรี 8.2 และหลวงพระบาง 9 ดังนั้นกรมอุตุนิยมวิทยาจึงได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนเรื่องของพายุโซนร้อนวิภา เตือนฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทย พายุโซนร้อนวิภา มีความเร็วลมสูงสุดใกล้ศูนย์กลาง 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมง กำลังเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกด้วยความเร็ว 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จะเคลื่อนผ่านมณฑลกวางตุ้งประเทศจีน ลงอ่าวตังเกีย และเคลื่อนขึ้นฝั่งเวียดนามทางตอนบน 21-22 กรกฎาคม หลังจากนั้นจะอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันและหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงตามลำดับ แนวโน้มจะเคลื่อนตัวเข้าสู่แนวร่องมรสุมพาดผ่านประเทศลาวทางตอนบนและภาคเหนือตอนบน ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทยมีกำลังแรง อิทธิพลของพายุวิภาและมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ทำให้ 20-24 กรกฎาคม ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ภาคกลางฝั่งตะวันตก ภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่ ขอให้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก ฝนตกสะสม อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม โดยจังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบในวันนี้ 21 กรกฎาคม 2568 บริเวณพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ ตาก เลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร นครพนม มุกดาหาร นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร กรุงเทพมหานครปริมณฑล นครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรี ตราด เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง และพังงา 22-24 กรกฎาคม 2568 ภาคเหนือ บริเวณพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร เพชรบูรณ์ กำแพงเพชร และตาก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ บริเวณพื้นที่จังหวัดเลย หนองบัวลำภู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา และอุบลราชธานี ภาคกลาง 22-24 กรกฎาคม บริเวณพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง สุพรรณบุรี ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี และพระนครศรีอยุธยา ภาคตะวันออก บริเวณพื้นที่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ บริเวณพื้นที่จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ระนอง และพังงา จะทำให้คลื่นลมบริเวณพื้นที่ทะเลอันดามันทางตอนบนสูง 2-4 เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า 4 เมตร อันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูง 2-3 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ชาวเรือขอให้ระวังในการเดินเรือ หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝน เรือเล็กทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน ควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันและเวลาดังกล่าว เพื่อลดผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้น เตรียมความพร้อมรับมืออพยพ หากสถานการณ์อยู่ในภาวะวิกฤต ติดตามประกาศจากกรมอุตุอย่างใกล้ชิด ต่อไปนี้จะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ 21-22 กรกฎาคม 2568 พยากรณ์อากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ภาคเหนือฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ฝนตกหนักบางพื้นที่ บริเวณจังหวัดเชียงราย พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ พิจิตร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ กำแพงเพชร และตาก อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศา และสูงสุด 31-35 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ตกหนักบางพื้นที่ จังหวัดหนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี สกลนคร นครพนม มุกดาหาร กาฬสินธุ์ ยโสธร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศา และสูงสุด 32-35 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม สมุทรสาครและนครปฐม อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศา และสูงสุด 33-35 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ บริเวณนครนายก ปราจีนบุรี ระยอง จันทบุรีและตราด อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศา และสูงสุด 27-34 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝนร้อยละ 70 ตกหนักบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศา และสูงสุด 32-34 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออกฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ตกหนักบางพื้นที่บริเวณเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร และสุราษฎร์ธานี อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศา และสูงสุด 32-36 องศา ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร นครศรีธรรมราชลงไปลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนร้อยละ 60 ตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ บริเวณระนอง พังงา ภูเก็ต และกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศา และสูงสุด 31-34 องศา ตั้งแต่พังงาขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 20-45 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 2-4 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 4 เมตร และตั้งแต่ภูเก็ตลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ